เสียงระเบิดดังสนั่นกลางค่ำคืนของแนวรบทางเหนือ แสงไฟส้มจากเปลวเพลิงสะท้อนบนใบหน้าของทหารหนุ่ม ภัทร เขาหอบหายใจแรงมือกำปืนแน่นจนเส้นเลือดปูด กลิ่นควันปืนและเหล็กร้อนลอยคลุ้งในอากาศ รอบตัวคือเสียงร้องโหยหวนของเพื่อนร่วมรบที่บาดเจ็บ เสียงเครื่องยนต์รถถังจากระยะไกลใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พื้นดินสั่นสะเทือนเหมือนหัวใจของเขาที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ดวงตาของภัทรเต็มไปด้วยฝุ่นควันและน้ำตา เขามองไปยังแนวป่าเบื้องหน้าเห็นเงาของศัตรูเคลื่อนไหว เงานั้นดูคล้ายกับมนุษย์แต่กลับเดินอย่างผิดธรรมชาติ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาแต่สม่ำเสมอราวกับมีร้อยคนก้าวพร้อมกัน ภัทรยกปืนขึ้นเล็งแต่มือกลับสั่น ในความมืดเขาเห็นบางสิ่งสะท้อนแสงจากไฟไหม้ หมวกเหล็กของศัตรูหรือแค่เศษโลหะที่กระเด็น แต่เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากในความเงียบ เสียงนั้นไม่ใช่ของคนแต่กลับเหมือนสะท้อนจากพื้นดิน ภัทรกัดฟันแน่นหัวใจเต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะระเบิด เขาขยับตัวช้าๆลมหายใจขาดห้วง แสงไฟจากจรวดส่องให้เห็นร่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากหลุมระเบิด มันคือร้อยโทกรกฎผู้บังคับบัญชาที่ควรจะเสียชีวิตไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน ใบหน้าของเขาซีดขาวเหมือนกระดาษดวงตาว่างเปล่า เสื้อเกราะยังมีรอยกระสุนทะลุเป็นรูเลือดแห้งกรัง ภัทรถอยหลังช้าๆรู้สึกถึงความเย็นแล่นไปทั่วกระดูกสันหลัง ร้อยโทกรกฎยิ้มช้าๆแล้วพูดเสียงแหบต่ำนายทิ้งพวกเราไว้ตรงนั้นภัทร เสียงนั้นดังก้องในหัวเหมือนเสียงสะท้อนจากทุกทิศทาง ภัทรหันไปมองรอบๆแต่เพื่อนร่วมทีมไม่มีใครอยู่แล้ว เขาเหลือเพียงเงาของตัวเองและไฟสงครามที่กำลังมอด ลมเย็นพัดผ่านแผ่นดินเงียบงันจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตัวเอง เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่สนามรบเดิมอีกต่อไป บางอย่างในอากาศเริ่มเปลี่ยนไปความมืดข้นขึ้นเหมือนควันดำ เสียงฝีเท้าที่หายไปกลับดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้รอบตัวเขาทุกทิศ พวกเขาเดินเข้ามาช้าๆ เงาแต่ละเงาสวมเครื่องแบบเก่ามีรอยขาดและคราบเลือดแห้งติดอยู่เต็มตัว แววตาไร้ชีวิตแต่ยังคงจ้องตรงมาที่เขา ภัทรยกปืนขึ้นอีกครั้งมือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เสียงคลิกของไกปืนดังขึ้นแต่ไม่มีลูกกระสุนเหลือ เขาขว้างปืนทิ้งหอบหายใจแรงกลิ่นควันและฝุ่นปกคลุมจมูก เหงื่อเย็นไหลลงตามขมับในขณะที่ร่างทั้งหลายค่อยๆเข้ามาใกล้ ร้อยโทกรกฎยังยืนอยู่ตรงกลางแววตาไม่กระพริบ นายหนีไม่พ้นภัทร เสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนดังมาจากใต้พื้นดินและจากในหัวพร้อมกัน เขาก้าวถอยหลังแต่เท้าสะดุดกับเศษปูนจากกำแพงที่พัง ล้มลงมือแตะพื้นซึ่งเปียกเหนียว เมื่อมองลงไปเขาเห็นเลือดสีเข้มไหลเป็นทางใต้ฝ่ามือ เลือดไหลมาจากซากร่างที่ฝังครึ่งหนึ่งในดิน ใบหน้าที่เขาจำได้ดีคือต้นเพื่อนสนิทที่หายไปในสมรภูมิก่อนหน้า ตาของต้นลืมค้างจ้องมาที่เขาในความเงียบ เสียงหัวใจของพัดเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เขารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเริ่มหนาแน่นและเย็นเยือก ภาพความทรงจำในสงครามไหลย้อนกลับมาราวกับฟิล์มที่ฉายซ้ำ เสียงระเบิดเสียงร้องของเพื่อนเสียงคำสั่งที่เขาเพิกเฉยในวันนั้น ร้อยโทกรกดเดินเข้ามาใกล้จนเกือบสัมผัสได้ พวกเราอยู่ตรงนี้มาตลอดรอให้นายกลับมา เสียงทุกเสียงรอบตัวประสานกันเป็นหนึ่งเดียว เหมือนทหารนับสิบพูดพร้อมกันในทิศทางเดียวกัน พัดยืนขึ้นทั้งที่ขาสั่นเขาพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงออกมา ไฟจากแนวหลังเริ่มดับลงทีละดวงทิ้งเพียงเงาแดงจางๆบนผิวดิน ในความมืดนั้นดวงตาของทุกเงาสว่างขึ้นเป็นสีแดงสด พวกมันก้าวเข้าหาเขาอย่างช้าๆและพร้อมกันทุกคอง เสียงฝีเท้าของพวกมันกระทบพื้นดินเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ทุกย่างก้าวทำให้หัวใจของพัดเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาถอยหลังช้าๆจนแผ่นหลังชนกับผนังคอนกรีตที่แตกหัก ความเย็นจากผนังซึมผ่านเสื้อจนเขาสั่นสะท้าน หยุดอย่าเข้ามาเขาตะโกนออกไปเสียงสั่น แต่เสียงสะท้อนกลับมาเหมือนหลอกล่อจากทุกทิศทาง ใบหน้าของทหารเหล่านั้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆ บางคนไม่มีดวงตาบางคนมีรอยไม่ทั่วตัวแต่ยังคงเดินต่อ พัดหลับตาแน่นพยายามกลั้นหายใจ แต่กลิ่นเลือดและควันไม่ยังคงอบอวลในโพรงจมูก เขาเปิดตาอีกครั้งเห็นร้อยโทกรกดอยู่ตรงหน้าเพียงไม่กี่ก้าว สงครามนี้ไม่มีวันจบพัดเสียงนั้นก้องในหัวอีกครั้ง ทันใดนั้นแสงสว่างวาบจากฟ้าผ่าก็ส่องลงมาบนสมรภูมิ ทุกอย่างหยุดนิ่งเพียงชั่วขณะ เสียงระเบิดจากแนวหลังดังสนั่นอีกครั้งจนพื้นสั่นสะเทือน คลื่นแรงระเบิดพัดฝุ่นและควันฟุ้งกระจายเต็มอากาศ พัดยกแขนขึ้นป้องหน้า เมื่อควันจางลงเขาเห็นว่าร้อยโทกรกฎและทหารทุกคนหายไป เหลือเพียงหลุมระเบิดกว้างและเศษชิ้นส่วนเครื่องแบบเก่ากระจัดกระจาย ลมเย็นพัดผ่านเสียงใบไม้แห้งเสียดสีกันดังเหมือนเสียงกระซิบ เขาก้มลงเห็นป้ายชื่อเหล็กของร้อยโทกรกดวางอยู่ในดิน มือของเขาสั่นไม่หยิบขึ้นมา ชื่อที่สลักไว้ยังคงชัดเจนเหมือนเพิ่งถูกทำขึ้นใหม่ หัวใจของเขาเต้นถี่ราวกับสัญญาณเตือนบางอย่างกำลังเริ่มต้นอีกครั้ง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเมฆดำหมุนวนเหนือศีรษะ เสียงหวีดของกระสุนปืนใหญ่จากระยะไกลดังมาอีกครั้ง พัดเงยหน้ามองเห็นร่างเงาของใครบางคนยืนอยู่บนแนวสันเขา ร่างนั้นสวมหมวกเหล็กและยกมือขึ้นชี้ตรงมาทางเขา หัวใจของพัดหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขาจ้องขึ้นไปบนสันเขาดวงตาไม่กระพริบ ร่างนั้นนิ่งไม่ไหวติงท่ามกลางสายลมแรงและควันสีเทา เสื้อคลุมปลิวสะบัดเผยให้เห็นตราหน่วยรบที่คุ้นตา เป็นหน่วยเดียวกับเขาเองหน่วยที่ไม่มีใครรอดกลับมา ลมหายใจของภัทรเริ่มติดขัด เขาก้าวถอยหลังโดยไม่ละสายตาออกจากร่างบนสันเขา เสียงสายฟ้าผ่าก้องเหนือหัวอีกครั้งทำให้เงานั้นสว่างวาบ ใบหน้าใต้หมวกเหล็กเผยออกมาเป็นใบหน้าของเขาเอง ภัทรนิ่งแข็งทื่อเหมือนร่างไร้วิญญาณ แสงจากเปลวไฟสะท้อนบนดวงตาทั้งสองคู่ที่มองสบกัน เงานั้นยกปืนขึ้นช้าๆแล้วเล็งตรงมาที่เขา เสียงคลิกของไกปืนดังชัดเจนในความเงียบ รอบตัวทุกอย่างมืดสนิทเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ภัทรพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอ ลมหายใจเย็นเยียบและหนักอึ้งเหมือนมีใครกดทับอยู่บนหน้าอก ทันใดนั้นเสียงกระสุนหนึ่งนัดดังลั่นไปทั่วหุบเขา แรงปะทะทำให้ร่างของเขากระเด็นล้มลงกับพื้น กลิ่นดินชื้นและเลือดสดลอยขึ้นมาพร้อมกับเสียงหายใจแผ่วเบา เขามองขึ้นไปเห็นร่างบนสันเขาค่อยๆจางหายไปกับหมอก ร่างของภัทรสั่นเทามือที่เต็มไปด้วยเลือดยกขึ้นแตะหน้าอก เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่อุ่นและแผ่วเบาเคลื่อนไหวอยู่ในร่างกาย ภาพรอบตัวเริ่มเบลอแสงไฟสงครามกลายเป็นเพียงแสงสลัวไกลๆ แต่ในหูของเขายังคงได้ยินเสียงหนึ่งดังชัดเจน เสียงร้อยโทกรกดกระซิบแผ่วเบาอยู่ใกล้หู นายยิงตัวเองภัทร นายกลับมาที่นี่ เพราะที่นี่คือบ้านของเรา ร่างของภัทรนิ่งค้างอยู่กลางพื้นดินที่เปียกชื้น เสียงลมหายใจแผ่วเบาค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นเสียงครวญที่แทบไม่ใช่ของมนุษย์ เลือดไหลซึมออกจากหน้าอกเป็นทางยาวกลืนเข้ากับโคลนที่เย็นเฉียบ ดวงตาของเขายังลืมค้างมองขึ้นไปบนฟ้าที่ปกคลุมด้วยเมฆดำ สายฟ้าฟาดอีกครั้งส่องให้เห็นภาพสะท้อนของเขาในแอ่งน้ำข้างตัว แต่ภาพนั้นไม่ได้ขยับพร้อมกับเขา ใบหน้าภายในน้ำยิ้มยิ้มกว้างจนเกินมนุษย์ ภัทรพยายามคลานถอยแต่แขนกลับไม่มีแรงเหมือนถูกตรึงไว้ เสียงรองเท้าทหารดังขึ้นจากทางด้านหลัง จังหวะเท้านิ่งช้าแต่หนักแน่นเหมือนฝังรากลงในพื้น เขาหันมองเห็นแสงไฟจากโคมส่องลอดหมอกออกมา ร่างหนึ่งในเครื่องแบบเก่าก้าวออกมาจากความมืดถือหมวกเหล็กในมือ ยินดีต้อนรับกลับมาร้อยตรีภัทรเสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นอย่างเยือกเย็น ชายผู้นั้นคือร้อยโทกรกฎในสภาพเดิมไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยของสงคราม รอบตัวเขาเริ่มปรากฏเงาทหารอีกหลายสิบคนล้อมเป็นวงกลมรอบภัทร ใบหน้าทุกคนเรียบเฉยไม่มีเสียงไม่มีลมหายใจ สงครามยังไม่จบร้อยโทกรกฎพูดช้าๆมันไม่เคยจบสำหรับคนที่ยังติดอยู่ที่นี่ เสียงปืนเสียงระเบิดและเสียงตะโกนกลับมาพร้อมกันจากรอบทิศทาง ราวกับสนามรบทั้งสนามถูกปลุกให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ภัทรพยายามลุกขึ้นแต่ขาเริ่มกลายเป็นสีเทาเหมือนเถ้าถ่าน เขามองดูร่างของตัวเองที่ค่อยๆละลายหายไปกับควัน ในมือเขายังถือป้ายชื่อของร้อยโทกรกดแน่นจนเลือดซึม และก่อนที่สติสุดท้ายจะดับลงเขาเห็นพวกทหารทั้งหมดหมอบลงทำความเคารพ เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวไม่ใช่ของคนแต่เหมือนเสียงของแผ่นดิน ยินดีต้อนรับกลับสู่แนวหน้าทหารผู้สาบสูญ สายหมอกหนาทึบเริ่มปกคลุมทั่วพื้นที่อีกครั้ง กลิ่นควันปืนเก่าและกลิ่นเหล็กไม่กลับมาแรงขึ้น เสียงหัวใจของภัทรเริ่มช้าลงแต่สติของเขายังไม่ดับสนิท เขารู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ในอากาศระหว่างความเป็นและความตาย เงาทหารรอบตัวเริ่มขยับอีกครั้ง พวกเขาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้จนร่างของภัทรถูกรายล้อมจากทุกทิศ ดวงตาทุกคู่เรืองแสงแดงเข้มราวกับเปลวไฟในถ่านหิน แต่คราวนี้ไม่มีความโกรธไม่มีความเจ็บปวดมีเพียงความว่างเปล่า ร้อยโทกรกดยืนอยู่ตรงหน้าจ้องเขาด้วยสายตาเรียบนิ่ง ในมือของเขาถือปืนพกคันเดิมที่ภัทรเคยใช้ เขาก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆแล้ววางปืนไว้บนหน้าอกของภัทร เจ้าหน้าที่ทุกนายกลับสู่หน้าที่ไม่มีใครหนีได้ คำพูดนั้นแผ่วเบาแต่กลับดังสะท้อนทั่วหุบเขา ท้องฟ้าสั่นสะเทือนเสียงปืนใหญ่จากอดีตดังซ้ำไปมาเหมือนเสียงความทรงจำ ภัทรลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาไม่มีสีดำเหลืออยู่มีเพียงแสงจางๆสะท้อนออกมา เสียงฝีเท้าของเขาค่อยๆลุกขึ้นจากพื้นดินอย่างช้าๆเมื่อยืนเต็มความสูงแล้วภัทรมองไปรอบๆสมรภูมิที่เคยเต็มไปด้วยซากศพและไฟไม่กลับกลายเป็นค่ายทหารเก่าๆที่เงียบสงัด ธงหน่วยรบปลิวไหวเหนือยอดเสาอย่างสง่างามเหมือนเพิ่งปักไว้ใหม่ ลมเย็นพัดผ่านเสียงเหล็กกระทบกันแผ่วเบาเหมือนเสียงอาวุธเตรียมพร้อม ร้อยโทกรกดหันมามองเขาอีกครั้งและพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น ภารกิจต่อไปเริ่มทันทีร้อยตรีภัทรศัตรูอยู่ข้างหน้า ภัทรยกมือขึ้นทำความเคารพอย่างช้าๆสีหน้าเรียบเฉยเหมือนทหารที่ไม่มีวันตาย และเมื่อเขาก้าวเท้าข้ามแนวหมอกไปข้างหน้า เสียงกลองศึกก็ดังขึ้นอีกครั้งจากที่ไกลออกไป เหมือนสงครามที่โลกนี้ลืมกำลังเริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้ง จังหวะนั้นสม่ำเสมอหนักแน่นและเย็นเยียบราวกับหัวใจของคนตาย สายลมแรงพัดพาเศษเถ้าถ่านให้ปลิววนรอบตัวภัทร เขาเดินไปข้างหน้าโดยไม่รู้ว่าทิศทางนี้คือชีวิตหรือความตาย รอบตัวมีทหารนับสิบเดินตามแถวเรียงตรงเป็นแนว ทุกก้าวเหยียบลงบนพื้นดินที่ยังอุ่นจากไฟสงครามเก่า ไม่มีใครพูดไม่มีใครหันมามองกัน มีเพียงเสียงฝีเท้าและลมหายใจของเงา ภัทรเงยหน้ามองท้องฟ้าเห็นแสงสีแดงจากขอบฟ้าที่ไม่ใช่พระอาทิตย์ มันคือเปลวเพลิงที่ส่องขึ้นจากเบื้องล่างเหมือนโลกกำลังไหม้จากภายใน ดินใต้ฝ่าเท้าเริ่มสั่นอีกครั้งเสียงเครื่องยนต์โบราณดังแผ่วมาแต่ไกล เขาหันไปเห็นรถถังเก่าเคลื่อนผ่านหมอกพร้อมธงขาดวิ่งปลิวอยู่ด้านบน บนรถถังนั้นมีคนยืนใบหน้าแต่งเต็มเครื่องแบบแต่ไร้แววชีวิต มือหนึ่งถือวิทยุอีกมือชี้ไปข้างหน้า แนวรบที่หนึ่งเตรียมพร้อมรุกคืบเสียงผ่านวิทยุดังก้องไปทั่ว แต่ไม่มีใครตอบรับมีเพียงเสียงคลื่นสัญญาณแทรกดังซ่าในอากาศ ภัทรหยุดเดินใจเต้นช้าลงอีกครั้ง เขาเริ่มจำได้เสียงนั้นเคยเป็นของเขาเอง เขาคือคนที่ออกคำสั่งโจมตีสุดท้ายเมื่อ3 ปีก่อน คำสั่งที่พาทั้งหน่วยหายไปในเปลวระเบิด ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงจุดเดิมจุดที่เคยกลายเป็นหลุมศพของทุกคน ร้อยโทกรกดเดินมาหยุดข้างเขาสายตาเรียบนิ่งเหมือนเงาในกระจก นายกลับมาเพื่อชดใช้เพื่ออยู่กับพวกเรา เสียงนั้นเหมือนลมที่พัดผ่านข้างหูแผ่วเบาแต่ชัดเจน ทันใดนั้นแสงสีแดงทั่วสนามรบเริ่มสว่างขึ้นพร้อมกัน ท้องฟ้าแยกออกเป็นสองส่วนเหมือนม่านหนาทึบถูกฉีกด้วยมือที่มองไม่เห็น ในช่องว่างนั้นมีแสงขาวส่องลงมาแสงเดียวที่ไม่ปนกลิ่นควันหรือเลือด พัดเงยหน้ามองแสงนั้นตกกระทบที่หน้าอกของเขาโดยตรง มือของเขาสั่นเขามองเห็นเงาของตัวเองซ้อนทับอยู่ในแสง หนึ่งเงาคือทหารผู้สาบสูญอีกเงาคือมนุษย์ที่ยังหาทางกลับบ้าน แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเดินไปทางใด เสียงกลองศึกก็ดังขึ้นอีกครั้งหนักแน่นกว่าเดิม และในเสียงนั้นพัดได้ยินเสียงตะโกนจากทุกทิศ เสียงเรียกร้องให้กลับเข้าสู่สนามรอบอ เสียงที่ไม่มีวันเงียบลงตราบใดที่สงครามยังมีอยู่ในหัวใจของคน เสียงตะโกนนั้นดังก้องสะท้อนทั่วทั้งหุบเขา เหมือนคลื่นเสียงที่กระทบผนังภูเขาและกลับมาเรื่อยๆไม่มีวันจบ พัดยืนนิ่งกลางแสงขาวดวงตาสองข้างสะท้อนภาพของโลกที่แตกเป็นเสี่ยง ครึ่งหนึ่งเป็นสนามรบเก่าที่มอดไหม้อีกครึ่งเป็นบ้านเกิดที่เขาเคยจากมา เขาเห็นภาพแม่ยืนอยู่หน้าบ้านถือรูปถ่ายของเขาไว้แน่นในมือ ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาแต่แววตายังมีความหวัง เสียงเธอเบาจนแทบไม่ได้ยินแต่หัวใจของเขาได้ยินชัดเจน กลับบ้านเถอะลูกสงครามจบแล้ว คำพูดนั้นทำให้หัวใจพัดสั่นสะเทือนแรงกว่าระเบิดใดๆเขาก้าวไปข้างหน้าแต่ร้อยโทกรกดยกมือขึ้นขวางไว้ บ้านของนายอยู่ที่นี่ในแนวหน้า น้ำเสียงเรียบเย็นแต่หนักแน่นเหมือนตรึงร่างเขาไว้กับพื้น ทหารรอบตัวทั้งหมดเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง พวกเขายกอาวุธพร้อมเพรียง แสงแดงจากดวงตาเปล่งประกายแรงขึ้น เสียงโลหะกระทบกันดังกังวานเหมือนสัญญาณเตรียมศึกครั้งใหม่ พัดหันมองรอบๆแล้วตะโกนออกมาด้วยเสียงสุดท้ายในลำคอ ไม่ฉันจะไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว ทันใดนั้นแสงขาวเหนือฟ้าก็พุ่งลงมาราวกับฟ้าผ่า มันสว่างจ้าจนทุกเงามืดรอบตัวหายไปในพริบตา ร่างของร้อยโทกรกฎและทหารทั้งหมดเริ่มสลายเป็นฝุ่นควันสีดำ ลมแรงพัดกรรโชกเสียงสะท้อนสุดท้ายของพวกเขาดังขึ้นพร้อมกัน สงครามไม่มีที่สิ้นสุดมันอยู่ในใจของทุกคนที่ยังจำมันได้ พัดหลับตาน้ำตาไหลปนเลือดไหลจากมุมปาก เขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะตื่นหรือกำลังจะหายไป เมื่อทุกอย่างเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจอ่อนแรงของเขากลิ่นควันหายไปเหลือเพียงกลิ่นดินชื้นและเสียงน้ำไหลจากลำธารเล็กๆเขาลืมตาช้าๆเห็นท้องฟ้าสีฟ้าอ่อนเหมือนรุ่งเช้าหลังฝนตก ไม่มีศพไม่มีหมอกไม่มีเสียงกลอง แต่บนหน้าอกของเขายังคงมีป้ายชื่อเหล็กของร้อยโทกรกดวางอยู่ และเมื่อเขากำมันแน่นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเบาๆจากข้างหู ภารกิจของนายยังไม่จบ มือของพัดกำป้ายเหล็กแน่นจนข้อนิ้วซีด ลมหายใจของเขาสั่นไหวเสียงในหูยังคงดังก้องอยู่เหมือนคลื่นไกล เขาหันมองรอบตัวป่ารกทึบเงียบสงัดจนได้ยินเสียงแมลงกลางวัน แต่ทุกอย่างดูผิดแปลกเล็กน้อยเหมือนโลกนี้ไม่ใช่ของจริง ต้นไม้สูงรอบตัวไม่ไหวเอนตามแรงลม ใบไม้ไม่ขยับแม้สายลมจะพัดแรงจนผมของเขาปลิว เงาของเขาเองทอดยาวไปบนพื้นแต่เงานั้นกลับยกมือขึ้นก่อนเขา หัวใจของพัดเต้นแรงอีกครั้งเหงื่อเย็นไหลลงตามต้นคอ ใครอยู่ที่นั่นเขาตะโกนออกไปเสียงสะท้อนกลับมาหาเหมือนจากในโพรง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากหลังพุ่มไม้ พัดหันขวับไปทางเสียงนั้นยกปืนที่เขาไม่รู้ว่ามาจากไหนขึ้นเล็ง ในหมอกสีขาวจางๆมีเด็กชายคนหนึ่งเดินออกมา เด็กคนนั้นใส่เสื้อทหารตัวใหญ่เกินตัวสายตาว่างเปล่าแต่แฝงแววเศร้า ในมือถือรูปถ่ายเก่าที่ขอบไหม้ พ่อเด็กพูดเบาๆน้ำเสียงสั่น พ่อกลับมาแล้วใช่ไหม ภัทรนิ่งใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เขามองหน้าเด็กคนนั้นหน้าตาคล้ายเขาในวัยเยาว์ราวกับกระจกสะท้อน แต่ก่อนจะได้พูดอะไรเด็กคนนั้นก็เอารูปยื่นมาให้ เป็นรูปหมู่ทหารที่ยืนเรียงแถวอยู่หน้าแนวป่าทุกคนมีรอยยิ้ม และตรงกลางของรูปนั้นคือเขาเองพัดยืนข้างร้อยโทกรกฎ เบื้องหลังคือค่ายที่เพิ่งระเบิดไปต่อหน้าต่อตาเขาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เลือดในร่างกายเย็นเฉียบเหมือนหยุดไหล เขาเงยหน้ามองเด็กคนนั้นอีกครั้งแต่เด็กไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เหลือเพียงเสียงวิทยุเก่าที่วางอยู่บนพื้นส่งเสียงซ่าเบาๆจากนั้นมีเสียงผู้บังคับบัญชาเก่าดังลอดออกมา หน่วยที่13รายงานสถานะพัดตอบกลับด่วน เสียงนั้นดังชัดเจนเหมือนดังมาจากอีกโลกหนึ่ง มือของพัดค่อยๆเอื้อมไปหยิบไมค์วิทยุขึ้นมา เขามองไปรอบตัวอีกครั้งเห็นหมอกค่อยๆปกคลุมสนามอีกหัวหน้า ปลายนิ้วแตะปุ่มส่งสัญญาณเสียงหัวใจของเขาเต้นถี่ นี่คือร้อยตรีภัทรรายงานตัวผมยังอยู่ เสียงวิทยุเงียบไปชั่วขณะก่อนจะมีเสียงตอบกลับเบาๆดังขึ้น รับทราบร้อยตรีภัทรยินดีต้อนรับกลับสู่หน่วย เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยอำนาจเหมือนมาจากที่ไกลเกินกว่าจะระบุทิศทางได้ คลื่นความถี่เริ่มสั่นเสียงซ่าของไฟฟ้าดังขึ้นเรื่อยๆจนกลืนทุกอย่างรอบตัว พัดขมวดคิ้วพยายามฟังแต่เสียงในวิทยุกลับแปรเปลี่ยน จากเสียงคนกลายเป็นเสียงเครื่องจากเสียงหัวใจเต้นและเสียงหายใจของตัวเขาเอง เขาถอยหลังหนึ่งก้าวแต่ทันใดนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นจากใต้พื้นดิน แรงสั่นสะเทือนทำให้ดินแตกร้าวเป็นแนวยาวตรงหน้า หมอกสีขาวค่อยๆกลายเป็นสีเทาเข้ม จากรอยแยกของพื้นดินมีมือเปื้อนโคลนหลายสิบข้างค่อยๆโผล่ขึ้นมา มือเหล่านั้นจับทุกสิ่งที่ขวางทางทั้งรากไม้ก้อนหินและสุดท้ายข้อเท้าของภัทร เขาดิ้นสุดแรงแต่แรงดึงนั้นแน่นราวกับเหล็ก เสียงในวิทยุกลับมาดังอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่เสียงของใครอื่น เป็นเสียงของเขาเองน้ำเสียงเดียวกับตอนที่สั่งการครั้งสุดท้ายในสงคราม ทุกหน่วยเตรียมเข้าประจำตำแหน่งไม่มีการถอนตัว คำพูดนั้นสะท้อนในหัวเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนหูอื้อ มือที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆบางมือถืออาวุธบางมือมีบาดแผลเน่าเปื่อยแต่ทุกมือจับแน่นไม่ยอมปล่อย ภัทรพยายามคว้าอะไรบางอย่างเพื่อดึงตัวเองขึ้นแต่รอบตัวไม่มีสิ่งใดมั่นคงพอ เขารู้สึกว่ากำลังถูกลากกลับลงไปในดินกลับไปยังที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้น ท้องฟ้าเหนือศีรษะเริ่มมืดลงอีกครั้งแสงสว่างสุดท้ายหายไป ในความมืดนั้นเขาได้ยินเสียงร้อยโทกรกดพูดขึ้นเบาๆจากใต้พื้น ภารกิจของนายคืออยู่ที่นี่ตลอดไป เสียงหัวใจภัทรเต้นช้าลงจนแทบไม่เหลือ ร่างของเขาค่อยๆถูกกลืนหายไปในโคลนที่เย็นเฉียบ เสียงกลองศึกดังขึ้นอีกครั้งในระยะไกลพร้อมเสียงแตรทหารที่ยาวและเศร้าสุดขั้ว และในวินาทีสุดท้ายก่อนทุกอย่างจะดับลงเขาเห็นภาพสุดท้าย ธงหน่วยรบของเขาปักอยู่กลางสนามรบที่ไร้ผู้คน มันยังคงปลิวอยู่แม้ไม่มีลมพัด ภัทรค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้ง พบว่าตัวเองนอนอยู่บนพื้นหญ้าเปียกหมาดจากฝนพรำ หมอกค่อยๆจางไปเหลือเพียงแสงอ่อนของรุ่งเช้า ท้องฟ้าเปิดโล่งสีฟ้าใสสะอาดไร้ควันและไฟสงคราม เขาเงยหน้ามองรอบตัว สนามรบที่เคยเต็มไปด้วยศพและเปลวไฟกลายเป็นทุ่งหญ้าและต้นไม้สูง แม่น้ำเล็กไหลผ่านอย่างสงบเสียงน้ำไหลและนกกาเรียกเสียงดังประปราย ป้ายชื่อร้อยโทกรกฎและปืนเก่าที่เคยอยู่ในมือภัทรถูกฝังลงใต้โคลนและดินใหม่ ภัทรลุกขึ้นยืน ร่างเหนื่อยล้าและบอบช้ำแต่หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ เขาเดินไปตามเส้นทางเก่าเดินผ่านทุ่งหญ้าและป่ารอบตัว ความทรงจำของสงครามยังคงอยู่แต่ไม่ใช่สิ่งที่ขัดขวางชีวิตเขาอีกต่อไป ที่ปลายเส้นทางภัทรเห็นหมู่บ้านเล็ก ผู้คนตื่นแต่เช้าเด็กๆเล่นอยู่ในทุ่งใบหน้าของชาวบ้านเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะและความอบอุ่นทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองยังมีบ้าน เขายิ้มให้ตัวเองและก้าวเข้าไปในหมู่บ้านนั้นอย่างมั่นคง สงครามจบลงแล้วสำหรับเขา แม้ร่องรอยและความทรงจำยังคงอยู่แต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ภัทรรู้ว่าเขายังสามารถเลือกทางของตัวเองได้ และครั้งนี้เขาจะไม่หันหลังกลับไปยังสงครามอีก ดวงอาทิตย์ส่องแสงอุ่นบนไหล่ของเขา สายลมพัดเบาๆพัดพาความทรงจำไปกับมัน ภัทรก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบ ชีวิตใหม่เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความสงบและความหวัง สงครามสิ้นสุดแล้วแต่ความเข้มแข็งและความกล้าหาญของภัทรยังคงอยู่ และเขาเดินออกไปสู่วันพรุ่งนี้ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยชีวิต